Yo hi สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือ part ที่2นะครับที่โปเต้มารีวิว ID ครับ part นี้นะครับเป็นทางด้านของ SAO นะครับหรือว่าคิริโตะนั่นเอง ID นี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยน่าจะเป็น main offlane นะครับแล้วก็ผสม jungle นิดหนึ่งมีเม็ดม่วงนะครับ win rate สวยๆด้วยนะยอดเติมทั้งหมดนะครับ3,849 คูปองนะครับมาที่ skin นะครับพระเอกของ ID นี้ก็คือ อาเลนคิริโตะนะครับ skin นี้เป็น skin ที่ rare แล้วนะครับเพราะว่าจะไม่กลับมาอีกแล้วนะมาครับไปดูเอฟเฟกต์กันนะครับ skin นี้จะมีท่าเต้นมาให้นะครับสองอย่างนะก็คืออันนี้เลยครับตกปลานะแบบว่าเท่มากนะครับผมชอบมากนะครับคือมีความแดกพื้นที่มากท่าที่ 2 ก็ประมาณนี้นะครับมาดูเอฟเฟกต์กันเอฟเฟกต์ skill เนี่ยจะไม่ได้หวือหวามากนะครับเพราะว่านี่เป็นเวอร์ชันแรกนะแล้วมันมานานแล้วด้วยแต่ส่วนตัวเนี่ยมันดูคลาสสิกมากนะครับแล้วแบบ ถือว่าสวยมากนะชุดดำอะไรอย่างงี้ดีกว่าร่างต้นเนี่ยเหี้ยแม่งดูง่อยเกินถ้าใครดู main นะครับตอนเอฟเฟกต์โดนฟันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะถือว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยเก็บ detail ได้ค่อนข้างดีนะมาทางด้านของ ultimate skill นะครับแค่นี้แหละไปตัวต่อไปแล้วตัวต่อไปนะครับไซบอร์กสุดเท่โอเมนครับผมไปแบบไวๆเลยนะครับ skin นี้โคตรสวยถ้ามี skin นี้เลยแบบฝั่งตรงข้ามเจอนี่ค่อนข้างแบบ ใจตกตะตุ่มนะเว้ย แบบแม่งดูน่ากลัว แบบเก่งแน่อะไรเงี้ยที่ main ตัวนี้ป่ะเนี่ยแบบเล่นเก่งป่ะวะมันก็จะกลัวมึงเลยเว้ยคราวนี้นะมึงไล่ต่อดูท่า warp กันเลยครับผม skin นี้ครับ เท่แน่นอนผมชอบมาก skin นี้ นะแต่ว่าไม่ค่อยเล่นโอเมนนะครับเพราะว่าเล่นไม่เก่งและอีก skin หนึ่งนะครับที่พลาดไม่ได้เลยคือนาคอส Evo เวล5เว้ยถ้าทุกคนจะไม่รู้นะครับนาคอส skin นี้เนี่ยถ้าอัพเต็มแม่งแพงสัสๆคือน่าจะ 10,000 up up นะผมว่า Evo เวล5อัพเต็มนะครับแล้วผมบอกเลยว่าผมชอบ skin นี้มากนะ ID ผมไม่มีถ้ามี skin นี้ผมว่าน่าจะเล่น skin นี้อย่างเดียวนะครับเพราะว่ามันดูแบบพลิ้วๆกว่าความรู้สึกมันลื่นไหลดีนะครับเหมือนนาคอสเวอร์ชันแรกเลยนะที่แบบมันเข้ามาคือผมอยากได้โมเดลนั้นกลับมาเว้ยแต่แบบ ไม่น่ามีนะมาดูที่ท่า warp นะครับ skin นี้สวยเหมือนเดิมครับไม่ต้องห่วงอยากได้ว่ะ ID นี้แรดมวยไทยก็มีนะครับ skin ที่ทุกคนชอบผมก็ชอบเช่นกันนะครับลิกเตอร์ครับผมมาหลอดครับนะครับเอลสูก็มี skin นี้ค่อนข้างแม่นนะครับถ้าใครอยากและนี่ครับ ลอเลี้ยวใครเป็นตัวแม่ตัวมัมครับอย่าลืมลอเลี้ยวเอ็กเบิมเบิมโอเคครับรายละเอียดมีประมาณนี้นะครับฮีโร่ครบนะครับได้ไปพร้อมเล่นนะใครสนใจนะครับทักอจอพี่มานะครับทิ้งไว้ให้แล้ว ตรงนี้เลย ID นี้ EP 354นะครับถ้าใครบอกว่ามาจากพี่โปเต้นะครับลดไปเลย100 บาทครับ ID สวยอย่างนี้ต้องมาเอาแล้วนะครับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเอาไปใส่ได้เลยนะครับตัวอย่างของรางวัลอยู่ด้านล่างเลยนะครับจำกัดเวลานะครับรีบใส่นะมีเพื่อนบอกเพื่อนนะครับ